พี่คินครับพี่คินได้ถ้าผมจะขอมากกว่านั้นได้ไหมครับได้ดิวะเฮี้ยไอ้่อนไม้เฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยห้องผมเองครับห้องนายแล้วฉันไม่อยู่ที่นี่ได้ไงอะ ก็เมื่อคืนไี่คินเมาผมก็เลยพาพี่กลับนอนนี้ฉันเนี่ยนะเมาอืมเดี๋ยวนะเมื่อกี้แกเรียกฉันว่าอะไรนะพี่คินไงครับใครอนุญายาให้มึงเรียกกูแบบนั้นก็พี่งไงกูเนี่ยนะไใช่กูไม่ได้ เฮ้ยถ่ายอะไรวะก็ถ่าพี่ไงนี่อย่าโไอจีนะเว้ยไม่งั้นเนี่ยบอกหจุนจุนอะไรครัผมชื่อจินไอจุนจินไอจุนผมชื่อจินจุนจินจุนจินจุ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 น แต่ก็โอเคนะพี่เรียกผมแบบนี้ม,มันน่ารักดีโอเงมึงเกถ่ายแล้แหละ <c oughs> พี่ขิมเอืโอเคมึงเรียกชื่อเล่นเฉยๆกูได้ไงต้องสนิทก,กันหรอแล้วถ้าผมอยากสนิทก,กับพี่มากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ งั้นเอางี้ผมขอซื้อลิขสิทธิ์พันหนึ่งเฮ้ยมึงคิดว่าเงินแค่เนี้ยจะซื้อเขาได้เหรอวะไม่ได้เหรอครับได้เลยว้าแต่ทำให้ฉัน กอนดไาพี่คิงครับพี่คิงไล์ถ้าผมจะขอมากกว่านั้นได้ไหมครับได้ดีือวะพี่เชื่อหรือยัง แล้วมึงขออะไรวะแล้วพี่คิดว่าผมขออะไรอ่ะเออ